The Spirit of Thailand
วัฒนธรรมไทยได้จำเริญอยู่เคียงข้างกับไทยโบราณมาอย่างสืบเนื่อง และหากสามารถรักษาไว้สืบไปด้วยภูมิปัญญา และความเข้าใจอันถ่องแท้แล้ว ก็จะทำให้คนปัจจุบันของเรากอบด้วยความหมายที่ทรงคุณค่า มิเสื่อมคลาย เล็กวิริยพันธ์
คุณผู้ชมครับ Spirit of Thailand ในวันนี้ ขอเชิญคุณผู้ชมร่วมภาคภูมิใจกับคนไทย ในความเป็น Spirit of Thailand ของคุณเล็ก วิริยพันธ์ และคุณประภัย วิริยพันธ์ กับสถานที่ที่รวบรวมมรดกทางประวัติศาสตร์ ศิลปะ ศาสนา และวัฒนธรรม ผ่านแนวคิดและปรัชญา บอกกล่าวเล่าเรื่องราววิถีชีวิตคนในอดีต ผ่านงานประติมากรรม สถาปัตยกรรม สะท้อนรากเหง้าสังคม จากอดีตสู่สังคมในปัจจุบัน ที่นับวันอาจถูกเลือนลางจางหายไป กับสถานที่แห่งนี้ เมืองโบราณ สมุทรปราการครับ จากแรงบันดาลใจของบุคคลทั้งสองท่านนี้ที่อยากถ่ายทอดแก่นสารของวัฒนธรรมไทย ส่งผ่านสู่คนยุคปัจจุบัน คุณเล็กวิริยพันธ์และคุณประภัยวิริยพันธ์ผู้ก่อตั้งเมืองโบราณ กับความทุ่มเทในการรักษามรดกวัฒนธรรมของชาติมาถ่ายทอด ส่งผ่านอารยธรรมประเทศจวบจนปัจจุบัน และช่วงเวลา 50 ปี ที่รวบรวมเอาสถานที่มรดกทางประวัติศาสตร์กว่า 120 แห่ง บนเนื้อที่กว่า 700 ไร่ โดยมุ่งเน้นการนำเสนอความรู้ทางประวัติศาสตร์อย่างริเริ่มสร้างสรรค์ ที่สามารถสื่อความหมายเป็นรูปธรรม ให้เข้าใจวัฒนธรรมแห่งชาติของตนเองได้เป็นอย่างดี และวันนี้ คุณพลอยณภัทร สิริสุนทโรภาสผู้จัดการสื่อสารฝ่ายองค์กร จะมาพูดถึงความภาคภูมิใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของการส่งผ่านวัฒนธรรมณที่แห่งนี้ครับ
คุณพลอยณภัทรสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีในวันอากาศสดใสเช่นนี้
ใช่ค่ะ อากาศดีมากเลยวันนี้แดดจัดมาก
ครับ ขอบคุณมาก ๆ เลยนะครับ ที่ให้ Spirit of Thailand ได้มาที่เมืองโบราณแห่งนี้ครับ
ค่ะ ยินดีค่ะ
ครับ ก่อนเรามาเราทราบว่าแนวคิดในการสร้าง และก็วิถีปรัชญาแนวคิดของคุณเล็กนี่ไม่ธรรมดาเลย
ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับแต่อยากฟังจากผู้ที่มีส่วนร่วมอะครับ จริง ๆ แล้วแนวคิดที่ว่าคืออะไรครับ
ค่ะ ก็จริงๆแล้วเมืองโบราณเนี่ยนะคะเราให้คำจำกัดความของเมืองโบราณว่าเป็นวิธีการเรียนรู้ทางประวัติศาสตร์นะคะโดยผ่านกระบวนการคิดของคุณเล็กวิริยพันธ์ นะคะก็จริงๆแล้วเมืองโบราณเนี่ยก็เริ่มก่อสร้างมาตั้งแต่ปี 2506 อย่างที่หลายๆคนทราบกันนะคะโดยเราก็มีวัตถุประสงค์ในการสร้างจริงๆเนี่ยวัตถุประสงค์ก็ค่อนข้างที่จะกำหนดยากเหมือนกันแต่คร่าวๆเนี่ยก็ได้ประมาณ4ข้อด้วยกันนะคะคือข้อแรกเนี่ยก็คือว่าเราต้องการให้คนยุคปัจจุบันนะคะหรือว่าคนรุ่นหลังจากเราอีกเนี่ยได้เรียนรู้เรื่องราวในอดีตนะคะซึ่งเราถือว่าอดีตเนี่ยมีคุณค่ามากมีความสำคัญมากเพราะว่าอดีตเนี่ยถือเป็นเหมือนกับเข็มทิศอะค่ะเหมือนเป็นหางเสือให้คนเราดำเนินชีวิตได้อย่างดีได้อย่างถูกต้องข้อที่2ก็คือเพื่อที่จะว่าเราจะใช้ศิลปะค่ะจะเห็นว่าในเมืองโบราณเนี่ยจะมีศิลปะสถาปัตยกรรมเยอะมากเลย
ครับ ครับ
เราใช้ศิลปะเนี่ยเพื่อเป็นการที่จะ ประจักษ์พยานนะคะของความเจริญนะคะตามธรรมชาติของสังคมแล้วก็ข้อที่3ก็คือว่าเราก็ต้องการที่จะให้คนสมัยใหม่เนี่ยมนุษย์ร่วมโลกที่ไม่ได้แต่เฉพาะประเทศไทยหรือเพื่อนบ้านเนี่ยก็คือได้นำเอา วิถีชีวิตหรือว่าศิลปะหรือว่าวรรณกรรมต่างๆความรู้ที่อยู่ในเมืองโบราณเนี่ยมาช่วยในการกล่อมเกลาจิตใจด้วยค่ะ
ครับผมพูดงี้ได้ไหมครับหมายความว่าจากแนวคิดของเมืองโบราณเนี่ยคือว่าศิลปะและความงดงามเนี่ยจะทำให้เราภูมิใจกับความเป็นไทยมากยิ่งขึ้น
ค่ะ ใช่ค่ะเราภูมิใจในความเป็นไทยมากไม่เฉพาะแต่เราก็คือ คนไทยทั้งหมดเราคิดว่าภูมิใจในความเป็นไทยแล้วก็เมืองโบราณด้วยมาถึงข้อสุดท้ายก็คือว่าเราจะต้องการประกาศเจตนารมณ์ของคุณเล็กอะค่ะผู้สร้างว่าต้องการให้เมืองโบราณเนี่ยเป็นมรดกของมนุษยชาติ
ครับ
นะคะที่จะคงอยู่ตลอดไป
ไม่ใช่แค่คนไทยแต่เป็นของมนุษยชาติ
ใช่ค่ะทั้งหมดเลย
ครับคือเริ่มสร้างตั้งแต่2506
ใช่
จนปีนี้2556ยังคงสร้างต่อไปอย่างไม่หยุดยั้ง
ใช่ ใช่ค่ะก็มีการทำนุบำรุงแล้วก็เพิ่มเติมสร้างสรรค์เพิ่มเติมอยู่เรื่อยๆค่ะ
คุณเนสครับผมพูดอย่างนี้ได้ไหมครับสิ่งเหล่านี้ไม่ใช่สิ่งที่เราจะสามารถเห็นได้
ใช่ค่ะก็ไม่มีอยู่แล้วอะค่ะแต่เราก็ทางสมัยคุณเล็กนะคะกับทีมนักประวัติศาสตร์เนี่ยก็ได้ค้นคว้าแล้วก็ดูข้อมูลทางประวัติศาสตร์มากมายเลยค่ะเป็นเวลาหลายปีเลยทีเดียว
ครับ ครับ
แล้วก็ถึงได้สร้างพระที่นั่งสรรเพชญปราสาทนี้ขึ้นมาได้
ครับ
นะคะ
อ๋อคือพระที่นั่งสรรเพชรมหาปราสาทเนี่ยคือเราเหลือไว้เพียงแต่ ฐานราก
ใช่ที่อยุธยาค่ะ
ครับ
ตอนนี้เหลือคงไว้เพียงเท่านั้นนะคะ
ครับและออกมาเป็นแบบนี้ได้ยังไงครับ
ก็ น่าจะศึกษาจากทางเอกสารทางประวัติศาสตร์มีการรังวัดลงดูพื้นที่จริงรวมทั้งมีการใช้ข้อมูลนะคะเกี่ยวกับบุคคลที่สามารถให้ ความรู้หรือว่า หลักฐานได้ว่าสร้างจากอะไรเป็นลักษณะแบบไหนอะค่ะ
ครับ
ก็ รวบรวมมาได้มากที่สุด
อย่างพระที่นั่งแบบนี้ใช้เวลาสร้างทั้งหมดกี่ปีนะครับ
สำหรับพระที่นั่งสรรเพชญนะคะเราใช้เวลาศึกษา3ปีด้วยกัน
ครับ
นะคะข้อมูลต่างๆกว่าจะสร้างได้แล้วก็เวลาสร้างเนี่ยใช้เวลาทั้งหมด6ปีค่ะ
6 ปี
รวมทั้งหมดก็9ปี
ครับ
ค่ะ
อันนี้ใช้เวลาสร้างทั้งหมด9 ปี
ค่ะ
และทั้งหมดเมืองโบราณเนี่ยมีทั้งหมดกี่ชิ้นนะครับ
ณปัจจุบันเนี่ยก็คือมีอยู่120สถานที่ด้วยกัน
ครับ
ค่ะ
งั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตพาคุณผู้ชมผมเนี่ยไปพบกับความภูมิใจของคนไทยอย่างเมืองโบราณแห่งนี้ครับถ้าจะไปเนี่ยเราแบ่งที่จะไปเยี่ยมชมเนี่ยเป็นกี่หมวดดีครับ
ค่ะ ค่ะก็เมืองโบราณเนี่ยเรามีทั้งหมด700กว่าไร่ด้วยกัน
700 กว่าไร่
ใช่ค่ะทั้งหมดเลยนะคะ120สถานที่เนี่ยเราแบ่งออกเป็น3ประเภทนะคะประเภทที่1ก็คือผาติกรรม
ครับ ผาติกรรม
ผาติกรรมอะค่ะก็คือหมายความว่าเรายกมาไว้ที่นี่นะคะก็คืออย่างแรกประเภทที่2ก็คือเป็นลักษณะที่เป็นรางวัดแล้วนำมาสร้างใหม่นะคะ
ครับ ครับ
ในขณะที่เท่าจริงบ้างนะคะหรือขนาดที่เล็กกว่าจริง
ครับ
ค่ะประเภทที่3ก็คือประเภทที่สร้างสรรค์ขึ้นมาจากจินตนาการคือรังสรรค์ขึ้นมาใหม่ก็จะมีพื้นที่อีกโซนหนึ่งที่เป็นแนวคิดของคุณเล็กวิริยพันธ์โดยเฉพาะอะค่ะ
ครับผม คุณเนสครับในฐานะที่เป็นคนไทยครับถ้ามาเที่ยวที่เมืองโบราณแห่งเนี้ยเขาได้ซึมซับอะไรกลับไปแล้วเขาจะรู้สึกยังไงครับ
ค่ะ ค่ะก็สำหรับที่เมืองโบราณที่นี่นะคะเราก็หวังว่าทุกท่านที่ได้มาเที่ยวหรือว่ามาศึกษาเรื่องราวอดีตประวัติศาสตร์ต่างๆเนี่ยนะคะจะได้เห็นภาพของสยามประเทศในอดีตรวมถึงได้รู้จักความเจริญงอกงามของอารยธรรมสยามประเทศต่างๆแล้วก็นำไปใช้กับชีวิตประจำวันได้รวมถึงส่งผ่านไปสู่รุ่นลูกรุ่นหลานของตัวเองได้ต่อไปอะค่ะ
ครับ
ค่ะก็ยังไงก็ฝากสโลแกนของปีนี้เมืองโบราณไว้ด้วยแล้วกันนะคะ50ปีแห่งความภูมิใจเป็นคนไทยต้องไปเมืองโบราณค่ะ
ครับ
การผาติกรรมของศาสนสถานอายุกว่า100 ปี ที่ถูกตกแต่งให้สอดคล้องกับวิถีชีวิตของคนไทยในแต่ละภูมิภาคจะมีอะไรบ้างนั้น ติดตามชมครับ ผาติกรรม การทดแทนที่ใช้ในการรักษาของศิลปะ มรดกที่เป็นศาสนสถานของชาติ ความทรงจำจากอดีตที่เคยเป็นมา สู่การบูรณะ ส่งผ่าน และสืบต่อให้กับคนรุ่นหลัง ได้เรียนรู้ในรากเหง้าของวัฒนธรรม สะท้อนความเป็นอยู่ในแบบที่ชาติไทยเป็น และจะเป็นใครไปไม่ได้ครับ ถ้าขาดไกด์ผู้นำทางให้เราได้ไปเจอกับจิตวิญญาณที่ซ่อนอยู่ณที่แห่งนี้ คุณสาธิต นุชเกษม ทัวร์ไกด์จะมาพา Spirit of Thailand ไปครับ
คุณเอ็มสวัสดีครับ
อ้าวสวัสดีครับพี่ก้อง
ครับคุณเอ็มคือมัคคุเทศก์ของเราในวันนี้
ใช่ครับก็จะมาทำหน้าที่เพื่อถ่ายทอดหลายสิ่งหลายอย่างให้กับรายการ Spirit of Thailand เนี่ยนะครับ
ครับโอ้ขอบคุณมากเลยครับคุณพลอยนภัสแจ้งผมมาบอกผมมาว่ามาเมืองโบราณเนี่ยสิ่งที่คุณต้องชมเป็น3สิ่งต่อไปนี้ที่นี่ผาติกรรมเพราะฉะนั้นแล้วคำว่าผาติกรรมจริงๆแล้วคืออะไรครับ
การผาติกรรมหัวนี้หลายคนสงสัยนะครับขอสั้นๆว่ามันเป็นการทำใหม่ขึ้นทดแทน
ครับ ครับ
ปกติวัดก็ดีนะครับหรือว่าสิ่งปลูกสร้างที่เป็นศาสนสถานนะครับเมื่ออยู่ณที่หนึ่งแล้วเราต้องพยายามจะนำมาอนุรักษ์ไว้อีกที่หนึ่ง
ครับ
นะครับอย่างนี้ครับวัดจองคำจากอำเภองาวจังหวัดลำปางนะครับทางทีมงานเมืองโบราณก็ใช้เวลาในการไปผาติกรรมมานะครับแล้วมาสร้างไว้ที่นี่เนี่ยก็เรียกได้ว่าทั้งสมบูรณ์แบบ แล้วก็มีการ เสริมในส่วนที่จำเป็นให้มีในการ ส่งผ่าน
ครับ
นะครับ
ผมพูดอย่างนี้ได้เลยไหมครับว่าวัดจองคำแห่งนี้ถูกถอดประกอบแล้วก็ยกมาจากลำปางมาที่นี่เลย
ครับเป็นความพยายามอย่างยิ่งเลยครับที่จะทำอย่างนั้นขึ้นมาให้ ผู้ที่มาเที่ยวชมเมืองโบราณนะครับได้สัมผัสสิ่งเหล่านั้นโดยที่อาจจะไม่ต้อง ไปถึงสถานที่ต้นแบบครับ
ครับจริงๆวัดแบบนี้นี่อายุประมาณกี่ปีนะครับ
เราประมาณว่าก็น่าจะเหยียบ100 กว่าปีนะครับ
100 กว่าปี
ถ้าไปดูภาพเก่าของวัดนี้กลับมาดูในเมืองโบราณณปัจจุบันเนี่ย เราจะเห็นได้เลยว่า โอ้โห ไม่เคยปล่อยให้มีการทิ้งร้าง
ครับ
ไม่มีการปล่อยให้ มีสภาพเสื่อมโทรมนะครับ
คือตอนนี้สวยกว่าตอนที่ยกมาอีก
อ้าวจะว่าอย่างนั้นก็ได้ถ้าคุณก้องได้มีโอกาสไปเห็นภาพเก่าๆนะครับแล้วก็มานี่เอาง่ายๆว่าเจ้าของที่เดิมที่เคยเห็นอยู่ที่ตรงนั้นพอมาเห็นที่ตรงนี้เนี่ย
ครับ
ก็รู้สึกภูมิใจ
ครับ
เหมือนกับได้ให้ของที่ เขารักมากๆเนี่ยมาอยู่กับคนที่ดูแลเป็นอย่างดี
ครับ
นะครับ
ครับและนำของที่ดูแลเป็นดูแลนี้ส่งผ่านให้คนต่อไปได้ซึมซับ
ใช่เลยครับอันนี้คือสิ่งที่เราพยายามเป็นอย่างยิ่ง
คือความรู้ตรงนี้ ครับ เราเรียนรู้อะไรจากวัดจองคำแห่งนี้ครับ
เรื่องที่สำคัญนะครับ ของสถานที่แห่งนี้ก็คือวัดจองคำเนี่ยจะมีเขตพุทธาวาสและเขตสังฆวาสเนี่ยตั้งอยู่ในอาคารเดียวกัน
ครับ
นะครับเรื่องของ ตำแหน่งพื้นที่ ที่เราได้ไปเรียนรู้เนี่ยก็จะสัมพันธ์ว่าอ๋อระบบนิเวศวัฒนธรรมของคนท้องถิ่นทางนู้นเนี่ยเป็นยังไงนิเวศวัฒนธรรมของล้านนาสะท้อนผ่านทางวัดของทางล้านนา
ครับ
นะครับทางอีสานก็เป็นระบบนิเวศวัฒนธรรมแบบไหนแล้วก็เอาตัวสถาปัตยกรรมเนี่ยมาเป็นเครื่องมืออธิบาย
ครับนี่เพียงแค่ผาติกรรมชิ้นแรกของวันนี้มีหลายชิ้นคุณเอ็มช่วยพาไปดูอีกสักชิ้นหนึ่งได้ไหมครับ
เรามีหลายชิ้นเลย อีกสักชิ้นหนึ่งก็คงจะไกลหน่อยนะตอนนี้เราอยู่ที่ลำปางใช่ไหมครับเดี๋ยวต้องเดินทางไปที่เชียงราย
ครับ ครับ
อำเภอเชียงของ
โอเค
นะครับจังหวัดที่
งั้น
ดูเหมือนไกลมากถ้า เราไปกันจริงๆแต่ที่อยู่ที่เมืองโบราณนี่ก็ประมาณสัก5 นาทีนะ
ครับ จากลำปางตอนนี้เรามาที่เชียงรายเรียบร้อยแล้ว
ในพื้นที่ตรงนี้เนี่ยนะครับนอกจากจะเป็น วัดที่สำคัญของทางจังหวัดเชียงรายแล้วเนี่ยนะครับเราก็ยังสะท้อนให้เห็นถึงการทำหน้าที่ของเมืองโบราณนะครับที่จะสะท้อนให้เห็นถึงการนำเอาระบบนิเวศวัฒนธรรมนะครับที่สำคัญของทาง
ครับ
พื้นที่ดังกล่าวเนี่ยเอามาไว้ที่ตรงนี้
ครับ
นะครับอาคารหลังนี้ก็เป็นการผาติกรรมเช่นเดียวกันแล้วก็มา ให้ความสำคัญกับการวางในพื้นที่เมื่อสักครู่นี้เราเขตพุทธวาสสังฆวาสอยู่ในพื้นที่เดียวกันนะครับตรงนี้เรามาเน้นกันที่ตัวพระวิหาร
ครับ ครับ
นะครับแล้วก็ เขตพระอุโบสถ
ครับวัดแห่งนี้มีชื่อว่า
วิหารวัดเชียงของจังหวัดเชียงรายครับ
วิหารวัดเชียงของจังหวัดเชียงรายคือนั่นหมายความว่าเมืองโบราณไม่ได้ยกมาเพียงอย่างเดียวยกมาเสร็จแล้วเราสร้าง
นะครับ
พื้นที่ให้เสมือนจริง
ให้ถูกต้องเชื่อไหมครับหลายท่านเวลามาที่นี่เราก็รู้สึกเหมือนได้กลับบ้าน
ศิลปะที่แห่งนี้ความงดงามของวัดแห่งนี้คืออะไรครับ
อย่างตรงนี้เนี่ยเราจะเห็นว่าสถานที่ที่เราจัด สิ่งปลูกสร้างไว้นะครับตรงนี้พระวิหาร นะครับพระอุโบสถ
ครับผม
เจดีย์
อือฮึ
นะครับ เจดีย์นี้ก็เปรียบเสมือน ไตรสรณคมเนี่ยครับ
ครับ
ระลึกถึงพระพุทธเจ้า
อือฮึ
นะครับพระบรมสารีริกธาตุก็จะประดิษฐานอยู่ในพระเจดีย์
ครับ
นะครับพระพุทธอยู่ตรงนี้ พระธรรมคำสั่งสอนของพระผู้มีพระภาคเจ้าก็แสดงกันในพระวิหาร
ครับ
นะครับเป็นที่ถ่ายทอดธรรมแล้วจะบวชพระสงฆ์ก็ต้องนึกถึงพระอุโบสถ
ครับ
นะครับนี่ก็คือโบสถ์เห็นไหมครับ การวาง พระพุทธ พระธรรมพระสงฆ์นะครับ
คือนั่นหมายความว่าเมืองโบราณได้สะท้อนถึงแนวคิด
ใช่ครับ
วิถีของแต่ละชุมชนในประเทศไทย
ครับเรื่องแนวคิด
ผ่านกาลเวลา มาณปัจจุบันนี้
โอ้โห เป็นบทสรุปที่ผมไม่ต้องพูดต่อเลยใช่เลยครับ
ครับ โอ้โหขอบคุณมากเลยครับงั้นเราเข้าไปชมในพระอุโบสถกันดีไหมครับ คุณเอ็มครับที่นี่คือวิหารเชียงของจังหวัดเชียงรายใช่ไหมครับทำไมแตกต่างจากที่วัดเมื่อสักครู่นี้ทั้งที่อยู่ภาคเหนือเหมือนกันนะครับ
ก็จะ สะท้อนอีกหนึ่งอิทธิพลของอย่างหลายชาติพันธุ์ที่อยู่ทางภาคเหนือนะครับเราอาจจะบอกว่าที่วัดจองคำเป็นศิลปะแบบ
ครับ
ไทยใหญ่ นะครับแต่ที่วิหารวัดเชียงของเนี่ยสะท้อนถึงความเป็นไทยลื้อ
ครับ
นะครับอันนี้ก็เป็นหนึ่งความแตกต่าง
งั้นหมายความว่างั้นพื้นที่ถิ่นน่าจะแตกต่างกันเพราะที่นี่หลังคาสูงมากเลย
หลังคานี่มีการลาดเทลงต่ำแล้วที่สังเกตได้คือไม่มีฝาผนัง
ครับ
นะครับ เขาเรียกว่าวิหารไม่มีปางเอก
อือฮะ
ผนังไม่ต้องมีครับทำหลังคาลาดคุมต่ำลงมาเลย
ครับ
ก็เรียกได้ว่านั่งสะดวกนะครับแล้วที่สำคัญก็คือรับลมได้
และนี่คือการท่องเที่ยวในแบบแรกคือแบบผาติกรรมคือถอดแบบมาเลย
ครับ
ส่วนอีกแบบหนึ่งของเมืองโบราณนั่นคือการลอกแบบ
ต้องใช้คำว่าการถ่ายแบบ
ถ่ายแบบ
นะฮะ
คือทำเสมือน
ถ่ายแบบนี่มีทั้งความเสมือนกับสถานที่ต้นแบบนะครับแล้วก็ความ ไม่เหมือนกันมันจะมีไหมเดี๋ยวต้องไปดู
ครับ
นะครับ
งั้นพาไปชมเลยนะครับ
ได้เลยครับ
ครับ
ความทรงจำเมื่อครั้งอดีตถูกถ่ายแบบและสร้างสรรค์ให้กลับมามีชีวิตอีกครั้งความทรงจำต่างๆของสยามประเทศที่เป็นความวิจิตรงดงาม ช่วงหน้าครับ การถ่ายแบบเพื่อการศึกษาให้เรียนรู้ถึงเรื่องราวภูมิปัญญาของแต่ละยุคสมัยที่เป็นจิตวิญญาณบ่งบอกถึงความเป็นอยู่กับความเชื่อของคนไทยในยุคสมัยก่อน
และนี่คือหมวดถ่ายแบบของเมืองโบราณ จริงๆแล้วถ่ายแบบนี่ในความหมายของเมืองโบราณคืออะไรครับ
ก็เราอยากจะให้นักท่องเที่ยวได้รู้สึกทั้งเหมือนกับ ได้ไปเห็นสถานที่ต้นแบบนะครับและในขณะเดียวกันหลายสถานที่ต้นแบบก็ไม่สามารถที่จะอยู่ในลักษณะแบบเดิมได้
ครับ
นะครับไม่ว่าจะเป็นอย่างเช่นวิหารวัดภูมินทร์ของเราเนี่ยนะครับ ตรงนี้ครับ พี่ก้องครับตรงป้านลมเนี่ยนะ
ครับ
ก็จะสังเกตได้ว่าข้างบนเป็นช่อฟ้าข้างล่างลงมาเนี่ยป้านลมของเราเนี่ยก็ไม่ได้เหมือนกับสถานที่ต้นแบบณปัจจุบัน
ครับ
นะครับ เนื่องจากหลายสถานที่อย่างที่เนี่ยผมก็เชื่อว่าเดิมเขาก็จะมีรูปแบบแบบหนึ่งนะครับแล้วก็ถูกบูรณะอย่างมาในเมืองโบราณให้นั่งดุสิตมหาปราสาทมองข้างนอกเหมือนกับสถานที่ต้นแบบแต่เข้าไปข้างในเราเก็บรายละเอียดที่มันเคยมีมาแต่ปัจจุบันได้เปลี่ยนแปลงไปอย่างนี้เป็นต้นนะครับ
ครับ นั่นหมายความว่าถ่ายแบบก็คือทำให้เกือบเสมือนจริงณที่ สถานที่แห่งนี้ถูกตั้งเอาไว้
ทำให้เสมือนจริงในอดีต
ครับผม
นะครับ
อย่างที่แห่งนี้เกิดขึ้นที่จังหวัดน่าน
ครับมาให้ถึงจังหวัดน่านต้องเข้าไปฟังเสียงขับขานในวิหารวัดภูมินทร์
ครับ
นะครับ
ต้องมีความไม่ธรรมดาอยู่ข้างในแน่นอน
แน่นอนครับ
ครับงั้นคุณมัคคุเทศก์พาไปชมหน่อยดีกว่า
ยินดีเลยครับ
คุณเอ็มครับนั่นหมายความว่าในวิหารวัดภูมินทร์จังหวัดน่านเนี่ยข้างในเป็นแบบนี้เลย
ใช่เลยครับทั้งรายละเอียดในส่วนของภาพจิตรกรรมฝาผนังก็ดีนะครับหรือว่าส่วนที่สำคัญที่สุดเลยก็คือพระประธาน
ครับ
นะครับมีถึง4องค์นะครับ นั่งหันพระกฤษฎางค์ชนกันหรือว่านั่งหันหลังผินพระพักตร์ไปทั้ง4ทิศสะท้อนถึงการ สร้างพระพุทธรูปเนี่ยอุปมาเป็นพระพุทธเจ้าทั้ง4พระองค์ในแต่ละภัทรกัป
รูปที่เขาวาดที่ฝาผนังนี้
ครับ
ก็จะบอกถึงเรื่องราวในแต่ละยุคสมัยนั้น
ใช่ครับ
ครับให้คนรุ่นหลังได้ศึกษา
เป็นสิ่งที่เราจะต้องมาหาชมหาดูอย่างเงี้ยครับไม่งั้น คงจะไปเล่าสืบต่อกันไม่ได้นับปีนับวันนักท่องเที่ยวก็เข้ามาในประเทศไทยแล้วก็อยากรู้เรื่องของ
ครับ
จิตวิญญาณของเอเชียซึ่งถ้าเราไม่มีสิ่งเหล่านี้นะครับเราไม่รู้เราแล้วเราจะไปทำให้เขานะครับรู้จักเราได้อย่างไร
คมคายมากเลยครับ ที่แห่งนี้ถ่ายแบบมาจากที่ใดครับ
ตอนนี้เรา มาอยู่กันที่ เรือนหอคำลำปาง
เรือนหอคำลำปาง
ครับความ เป็นเอกลักษณ์ของที่นี่ก็คือเรื่องของ อาคารที่เจ้าผู้ครองนครเนี่ยครับ
ครับ
ใช้อยู่อาศัยนะครับที่บอกว่าถ่ายแบบก็คือต้นแบบเองเนี่ยก็ไม่ได้มีเป็นอาคารอย่างรูปธรรมชัดเจนเมื่อตอนที่เราต้องการจะสร้างอาคารหลังนี้ก็มีแต่ภาพเก่าๆแล้ว
ครับ
นะครับก็เป็นการเก็บหลักฐานจากภาพเก่าแล้วก็นำมาสู่การ สร้างออกมาให้เป็นการถ่ายแบบนะครับ
ครับ นั่นหมายความว่าเวลาเราศึกษาเนี่ยจากรูปถ่าย
ครับ
จากตำราโบราณนั่นหมายความว่าบางส่วนที่สำเร็จแบบนี้แล้วเนี่ยใช้จินตนาการคือไม่ได้มีสิ่งที่ให้เห็นจริงๆเป็นอันๆ
ครับตอนนี้เป็นส่วนที่สำคัญมากๆเลย
ครับ
นะครับ การที่ทำให้เมืองโบราณหลุดออกไปจากเรื่องของประวัติศาสตร์หรือกรอบทางประวัติศาสตร์ในสมัยตั้งแต่ประวัติศาสตร์ชาติเนี่ยก็ต้องใช้จินตนาการแต่ว่า
ครับ
ต้องอยู่ในบริบทของการ ไปสืบค้นนะ
ครับ
สืบค้นเรื่องราวของวรรณกรรมนะครับเรื่องของศิลปะว่ามันจะให้ส่วนผสมของจินตนาการที่ถูกต้องกลับมา
ครับ ครับ คุณเอ็มรู้สึกไงครับเวลาที่นักท่องเที่ยวทั้งจากคนไทยเองแล้วก็จากทั่วทุกมุมโลกครับมาที่เนี่ยแล้วเขารู้สึกตื่นตาตื่นใจแล้วรู้สึกความสวยงามของที่เนี่ยครับ
เราก็รู้สึกเหมือนอยากที่จะให้อะไรเขาเยอะๆ ถ้าด้วยความที่นักท่องเที่ยวสนใจนะครับอยากจะให้เขาได้รู้สึกถึงรอยยิ้มนะครับรู้สึกถึงความประทับใจแม้ประเทศไทยจะร้อนเนี่ยเราเป็นพิพิธภัณฑ์กลางแจ้งเนี่ยนะครับแต่ว่าทุกที่ในโลกมันร้อนหมดนะครับถ้าเรา ไม่มีอะไรเย็นๆให้เขานะครับผมว่าประวัติศาสตร์หรือว่าสถานที่ท่องเที่ยวในเมืองโบราณเนี่ย งานศิลปะมันทำให้เราเย็น
ครับ
ศิลปะนำใจให้สางโศกทุกใดๆในโลกก็เสื่อมสลายอันนี้เป็นพระราชนิพนธ์ในรัชกาลที่6
ครับ
นะครับ
ตลอดระยะเวลากว่า 50 ปีที่คุณเล็กและคุณประภัยวิริยพันธ์ความตั้งใจในบทบาทหน้าที่ของการทุ่มเททั้งแรงกายและแรงใจศึกษาค้นคว้าหาข้อมูลอย่างแท้จริงเพื่อส่งผ่านความงดงามทางมรดกจากอดีตที่อาจจางหายไปกลับมามีชีวิตชีวาใหม่ จวบจนปัจจุบัน สัปดาห์หน้า พบกับสิ่งที่ทั้งสองท่านได้ร่วมภูมิใจในความเป็นไทยกับบรรยากาศวิถีชีวิตของคนไทยโบราณและการรังสรรค์จากจินตนาการที่นำมาซึ่งปรัชญาในการดำเนินชีวิตเพื่อที่เราจะได้ร่วมภาคภูมิใจ กับความเป็นไทยมากกว่าที่เคย Spirit of Thailand